สวัสดีค่ะ วันนี้พามายืนงงอยู่ในดงลองกองตันหยงมัดสวยๆอย่างนี้เลยนะคะพี่ สวยมากนี่นี่ลองกองตันหยงมัดนะคะ แท้ล้านเปอร์เซ็นต์แท้ล้านเปอร์เซ็นต์เป็นผ่านการติดตามมาแล้วทั้งหมดนะคะ จะมีราคา สองร้อยห้าสิบ นะคะ รุ่นนี้ สองร้อยห้าสิบ นะคะ สองร้อยห้าสิบ และก็ สามร้อยห้าสิบ สี่ร้อย บาท สามร้อย บาทนะคะ มีหมดนะคะ มีหมดทุกราคานะคะ เข้ามาดูเข้ามาดู นี่สวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ ลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่สนใจอยากได้ลองกองตันหยงมัดไปปลูกนะ คุณลูกค้าสามารถทักถามแอดมินได้เลยนะคะ ขนาดราคา สามร้อย บาทจนถึง สี่ร้อย บาทนะคะ ขนาดความสูงก็เมตรกว่านะคะ เมตรกว่าจนถึงเมตรเมตรห้าสิบนะคะ ถึงเมตรห้าสิบเลยนะคะ นี่เดี๋ยวหนูยกให้ดูนะคะ ลองกองตันหยงมัดนะคะ ลูกค้าใช้เวลาไปปลูกประมาณ หกถึงเจ็ด ปีนะคะ นี่โตเร็วนะคะหกโตเร็วนี่ต้นนี้ สี่ร้อย บาทนะคะ คุณลูกค้าคะนี่ นี่ สวยๆอย่างนี้เลยนะคะหนึ่งกล่องใส่ได้ สาม ใส่ได้สามต้นต่อหนึ่งกล่องนะคะ ค่าจัดส่งนะคะ กล่องละสองร้อยยี่สิบบาท ปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทนะคะต้นนี้สี่ร้อยบาทนะคะ ราคานะคะจะมีตั้งแต่สองร้อยห้าสิบ สามร้อย สามร้อยห้าสิบ สี่ร้อยบาทนะคะ ตรงนี้สองร้อยห้าสิบบาทนะคะ สองร้อยห้าสิบบาท และนี่สี่ร้อยบาทนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ จะประมาณนี้เลยนะคะ เรามีเป็นจำนวนเยอะเลยนะคะ มีเป็นจำนวนเยอะเลยนะคะ คุณลูกค้า อยากได้ทักหาแอดมินได้เลยนะคะหนึ่งกล่องใส่ได้สามต้นค่าส่งกล่องละสองร้อยยี่สิบบาท ปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาท ขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ